สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
กิล cooldown อยู่
Hitless mission accepted. Hitless mission accepted.
Hitless mission accepted. Hitless mission accepted.
ไปตรงนั้น
ไปตรงนั้น เยี่ยมเลย
ขอบคุณนะ
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย
ขอบคุณนะ
เยี่ยมเลย
ขอบคุณนะ
เยี่ยมเลย
ขอบคุณนะ skill cooldown อยู่
Hitless mission accepted.
เรื่องนี้โต้ตอบได้
Double kill.
เยี่ยมเลย ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ
Triple kill.
เยี่ยมเลย
ตีไม่โดนกอง
อ๋อโดนไม้เดียวบ้าบอทีเดียวนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้นะแบบลูกค้าคนไหนแบบว่าอยากแจกวาร์ปนะสามารถแบบว่าส่งรูปขึ้นฟรีได้นะช่วงนี้นะฮะ
จะเหนื่อยทำไมใช่ไหม
อะไรนะ
เมื่อก่อนนี่อยู่ที่จะบอก
ที่บอกเลยนะครับผมสมัยแรกๆเลยตอนที่ยังไม่มีจอลูกค้ามาพกซื้อจะบอกมาคนละอันอ่ะ
เต็มร้านไปหมดเลย
ครับผมนะโอเคนะครับผม
เราก็อยากแจกไอจีเรา
ได้ฮะลองดูลองดูนะฮะ
ผมแจกไปแล้วเดือนนี้
ฮะ อ๋อครับผมแล้วคุณจะพูดทำไมไม่นึกว่าจะขึ้นสักหน่อย
เผื่อจะมีใครอยากแจก
ผมแจกไอจีได้นะผมมีติดต่อด้วยนะครับ
ขอเพลงก็ได้นะ
วันนี้แบบว่าขอมาขอไม่ได้ก็เลยทำเป็นนิ่งๆเผื่อแบบว่าลูกค้าบอกว่าขอขึ้นมาใหม่นะ
ๆอันนี้ไม่นิ่งนะต้องไม่บอก
นะครับ
ลองแนะนำกันขึ้นมาได้นะ ตอนนี้ก็เดินแบบเงียบๆเลยช่วงลูกค้าจะคุยกันแบบว่าสนุกสนาน
ไปเราก็เล่นเพลงต่อสิ
อ๋อแล้วพักแป๊บนึงทุกคนสวัสดีสมาชิกใหม่ ยินดีต้อนรับ บ้างนะ เข้ามาสองเท้าก้าวเข้ามานะครับผม
ไม่ใช่วันนะ
ผมว่ากินเหล้าเสร็จหิวนี่ด้านหน้าเลย สุกี้นะครับรับประทานกันได้นะ
เราโปรโมทคอนเสิร์ต
เมื่อกี้ผมจังหวะที่เข้าห้องน้ำนะผมเจอนี่ด้วยโปสเตอร์คอนเสิร์ตมีแบบเยอะเลยนะมีหลายท่านเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพี่สายันสัญญา
ว่าไง เฮ้ย
ไม่ใช่ นะคุณเพียว
เดี๋ยวผมดู
อนาคตอันใกล้นี้นี่โอ้โห
อ่ะ วัน
7วันที่7นะ
วันอังคาร
วันอังคารวันนี้วันไม่ใช่วันที่
วันที่5
เอาอีก2วันเท่านั้น คอนเสิร์ตฟูนะครับ
ถามได้เลยพี่
เรียกว่ามีข่าวสารอัปเดตตลอดเวลาเมื่อกี้ผมเห็นมีดรฟูด้วยนะ
ใช่ ใช่
มาแล้วนะ ครับผมอีกอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หน่อยๆผมเคยดูคอนเสิร์ตดรฟูนะ
16 พฤศจิ
โอ้ลั่นเลยนะ โอเคนะลูกค้าขอเพลงขึ้นมาแต่เป็นเพลงว่าสนุกสนุกนะเดี๋ยวเราจัดให้แล้วกันนะครับผมช่วงนี้ครับช้าๆก่อนดรฟูสักเพลงไหม
ดีเหมือนกัน
นะครับผม นะแต่นี้ต้องวันที่16นะ
ได้เลย
ขอบคุณนะ
รักใครต้องลำบากใจมากอยู่แล้วยิ่งมีเขา ฉันไปและเหมือนจะรู้แล้วไม่มีปัญญาสู้เขาได้และเหมือนต้องถอยทางไปและทุกทันใด ก่อนจะต้องนอนร้องไห้มากกว่าที่เคย เมื่อความรักยังไม่จบยังไม่อยากจะนับหยดน้ำ อีกด้วยใจไม่จริง แม้รู้ฉันไม่พอแต่จะขอบอกรักเธอฟังแม้รู้ว่าเกินกำลังแต่ยังแบกไว้
ช่วยด้วยพบศัตรูแล้ว
ให้รักไปเสียใจ ถ้าเธอยังไม่แน่ใจเก็บไว้ฉันได้หรือเปล่า ให้ฉันมีความหวังสักนิดได้มีสิ่งแค่นี้ก็เอาแม้ว่าเธอจะชอบเขาที่ยอมให้เขาเอาไปหมดหัวใจ รักใคร ใจ เขาไปไกลๆเธอคงมองใจฉันดีกว่านี้แค่เพียงเห็นเธอเพียง แค่ นี้เธอหลงก็เล่ากัน อย่าลืมว่ามีฉันอีกคนเสียใจ ถ้าเธอยังไม่แน่ใจเก็บไว้ฉันได้หรือเปล่า ให้ฉันมีความ ได้มีสิ่ง ก็เอาแม้ว่าเธอจะชอบเขาที่ยอมให้เขาเอาไปหมดหัวใจ ถึงไปไหนไม่รอดว่าจะรักใครสัก ไม่ง่าย รัก ใจ